ทีนี้ยังไม่หมดนะฮะทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์ของเรานะครับได้ไปปักหลักอยู่ที่บริเวณชายแดนก่อนหน้านี้เรารายงานไปเรื่องของรั้วอิเล็กทรอนิกส์ก็คือที่ติดตั้งกล้องวงจรปิดวันนี้ไม่มีดราม่านะคุณผู้ชมนะคือนักข่าวเราเนี่ยไปพร้อมกับพี่ทหาร
ค่ะ
นี่น้องกิ๊กนรพรบอกว่าเออมันสาธิตได้ได้ใช่ไหมอ่ามันใช้ได้จริงใช่ไหมภาพจากกล้องเป็นยังไงพี่ทหารเขาก็เลยสาธิตให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่สิบสองพาทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์คุณกิ๊กนรพรนะฮะไปดูเสากล้องวงจรปิดรั้วอัจฉริยะหลังด่านคลองลึกที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วซึ่งถือว่าเป็นเสาต้นแบบต้นแรกในโครงการรั้วอิเล็กทรอนิกส์ของกองทัพจุดประสงค์ก็คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังบริเวณชายแดนป้องกันการลักลอบเข้าเมืองรวมถึงการค้ายาเสพติดในระยะยาวคุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่า กล้อง ซี ซี ที วี ตัวเดียวเนี่ยที่ติดตั้งสามารถเฝ้าระวังพื้นที่ขนาดใหญ่ได้เฮ้อันนั้นนักข่าวเรานะฮะ
นั่นคือกิ๊ก
ไม่ใช่ใครหลบหนีเข้าเมืองนะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
อันนี้น้องกิ๊กนะฮะ แหมใส่สีดำๆนี่มอง <laughs> นึกว่าใครหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เสื้อเสื้อช่องวันนะครับคุณผู้ชมซึ่งกล้องนี้สามารถตั้งค่าหมุนตามจุดที่กำหนดได้หรือสั่งให้ติดตามการเคลื่อนไหวของวัตถุก็ได้อัตโนมัตินี่ชัดขนาดไหนคิดดู เห็นความสวยของน้องกิ๊กนรพรชัดขนาดนี้
อันนี้เห็นชัดมากนะ
ชัดนะ
ค่ะ แล้วก็ซูมเข้าไปได้
ซูมได้
ค่ะ
ภาพไม่แตก
ค่ะ
ชัดทั้งกลางวันกลางคืนและที่บอกซูมได้เนี่ยซูมได้สองกิโลเมตรพูดง่ายๆว่าถ้าอยู่นู่นไปอีก สองพัน เมตรเนี่ยเห็นนะครับคุณผู้ชมแล้วถ้าเกิดว่าตรวจพบสิ่งผิดปกตินะครับการลักลอบผ่านแดนระบบจะส่งสัญญาณเตือนมายังโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ทันทีนะครับนี่ที่เห็นก็คือเจ้าหน้าที่สาธิตให้นักข่าวเราดูนะครับแต่ว่าตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากติดตั้งไปดูเหมือนจะได้ผลนะ
ค่ะ
ไม่พบความผิดปกติจากฝ่ายกัมพูชาเลยนะครับมีเพียงตึกคาสิโนตรงข้ามที่มีความเคลื่อนไหวในช่วงกลางคืนแต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนอกจากนี้คุณผู้ชมฮะนี่ ทีมข่าวเมื่อสักครู่ที่เห็นนะฮะคือไปร่วมทดสอบการบันทึกภาพระยะใกล้ลองดูว่าเอาถ้ายืนติดกับกำแพงเลย คือ ไอ้สองกิโลเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเห็นแต่ถ้ายืนติดเลยล่ะกล้องเนี่ยจะไม่เห็นหรือเปล่าอาเนี่ยจะเป็นมุมอับไหมปรากฏก็ยังเห็นนะครับกล้องยังสามารถจับภาพแล้วก็ระบุตัวบุคคลได้อย่างชัดเจนซึ่งที่เห็นนี้เป็นเพียงแค่เสาต้นแรกนะครับเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยกองทัพก็บอกว่าก็จะพัฒนาแล้วก็ยกระดับความปลอดภัยตามแนวชายแดนต่อไปจุดไหนที่รู้แนวเขตปักปันเขตแดนชัดเจนแล้วก็อาจจะได้เห็นเพิ่มเติม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ถือว่าได้เริ่มดำเนินการก้าวแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวในสัปดาห์นี้ที่รัฐบาลจะมีการแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาก็เชื่อว่าแน่นอนเลยค่ะ เรื่องไทยกัมพูชาจะเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญที่จะมีการแถลงต่อรัฐสภาด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ